ระหว่างทางเดินไปประตูไฟนะครับ เราก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับ กำลังเดินไปนะครับ แล้วครับมาถึงแล้วนะฮะประตูไฟครับ แห่งนครหลวงเวียงจันทน์ยิ่งใหญ่อลังการ มากๆฮะเรามากันตอนมืดๆนะประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นเนี่ยครับก็จะเปิดไฟสวยงาม นะฮะสามารถมาเดินเล่นกันได้ มองขึ้นไปครับ เปิดไฟข้างบนยอดด้วยนะ แล้วก็มีไฟอยู่ข้างล่างนะฮะอลังการงานสร้าง เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้น้ำพุจะเปิด ให้เราได้ชมกันหรือเปล่าฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ เรียบร้อยครับ น้ำพุยังไม่เปิดนะฮะวันนี้6 โมง หรือมันเป็นวันจันทร์หรือเปล่า วันธรรมดาครับ แต่ว่ามีคนมาเยอะแยะมากมาย นี่ครับ ประตูชัยนะครับ เห็นพระจันทร์ด้วยนะ บรรยากาศสวยงามนะกลางคืนนะ มีนักท่องเที่ยวมากมายนะก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาตอนกลางคืนแบบนี้นะฮะก็ ดีใจครับกับความสวยงามนะฮะ ตอนแรกคาดหวังว่าจะมาดูน้ำพุนะ แต่ว่าน้ำพุยังไม่เปิดนะฮะน้ำพุยังไม่เปิดเลยนะครับ ร้านโต๊ะหมูนะครับ เป็นบาร์บีคิวนะฮะคล้ายๆหมูกระทะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรนะฮะนี่ฮะ ร้านใหญ่เวอร์ เอาละฮะมื้อเย็นเราฝากท้องกันที่โต๊ะหมูนะฮะ BBQ ครับเวียงจันทน์นี่1เซตจะได้ หมูกุ้งปลาหมึกนะฮะแบบจัดเต็มเลยแล้วก็มีผักอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวมาดูรสชาติกันนะว่าเป็นยังไง มาลองกันได้ครับโต๊ะหมู หรือบางคนก็เรียกโตหมู แล้วแต่เด้อ คือตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจอยากจะกินหมูกระทะอยู่แล้วนะครับว่าของที่ลาวเนี่ยจะเป็นยังไงก็เลย search นะฮะเห็นรีวิวนะครับแล้วก็มาเลยนะครับเราก็เรียกโลก้ามาเหมือนเดิมก็สะดวกสบายจริงๆครับทุกคนที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่าซินดะนะครับ ครับนี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มนะครับ เป็นเหมือนแบบ
เมื่อวานความปวดแล้ว เอาข่อยขับรถไปแล้วมันก็แต่แอร์นะ
เหมือนมีรสชาติถั่ว
ต่ำตาหมู่บ้านของวันความปวด
คล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะแต่ใส่ถั่ว อร่อยเหรอ ไม่ให้ดูหมู นี่คือสภาพของคนกินมา ครึ่งทางแล้วฮะรู้สึกอิ่มมาก มีคำศัพท์ใหม่มาแนะนำครับน้ำก้อนครับก็คือน้ำแข็งนั่นเอง เถียงกันอยู่นานว่าคือน้ำอะไรเหลือแค่นี้แล้วครับครึ่งทาง อย่างที่บอกครับ น้ำจิ้มจะออกเหมือน กึ่งบาร์บีคิวกึ่งหมูสะเต๊ะบวกถั่วเข้าไป ก็ เรียกได้ว่าคนเยอะมากๆนะฮะใครที่จะมาลิ้มลองก็ ให้มาเร็วหน่อยนะตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งเรียกว่าไม่มีโต๊ะกันแล้วนะฮะต้องยืนรอ ต่อคิวจับบัตรคิวนะครับลองมาชิมกันดู เดี๋ยวรู้